ผมมาร้องได้เพลงวัยรุ่นของใครร้องของยังอมโอ้ยเป็นไงไอสัตว์งงเลยยังอมอองงงแม่งไม่รู้จักของใครนะยังโอมอมไหนอมควันอมอมยังอมอมจะเป่าคาถามหาลรวยยังอมเพลงอะไรเฉยเมยรู้จักไม่แสน คุณกูเนี่ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมแม่งไม่เข้าใจไไลเป็นไงร้องได้ไหมดนตรีมึงเล่นได้ไหมดนตรีผมเล่นได้ฮะกูแกะมาแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยใครแกะมากูเนี่ยเออใช่มันแกะมาจริงๆเว้ยแกะเพลงมาแกะหน้ามาใช่ไหมนี่ว่างมากเหรอวะแหมของมันดีมันก็ต้องมีบาดแผลกันบ้าง ร้องได้ไหมได้ครับฉเฉยเมยใช่ไงจัดมายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนก็<ด>มึงยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า มึงเลยไม่นอกดาวเล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกันชาแต่พอมันดูดไรมันก็ดีดขึ้นมาโอ๊ยมึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูดแต่มาแล้วเดินทั้งวันไม่หลับไม่นอนยังไม่ได้นอน มึงก็ยังไม่นอนกูติดมามึงว่าไม่ไดีใช่ติดกันชา้ามึงว่าไม่ไดีใช่ที่มึงติดหีกูยังไม่ว่ามึงเลยยังไม่ได้นอนออกดีนะไอ้